สวัสดีครับ Mindphp วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับประวัติ HTML ก่อนเราจะไปทำความรู้จักกับประวัติ HTML เนี่ยเรามาดูก่อนนะครับว่า HTML นะครับนั้นย่อมาจากอะไร ในส่วนของตัว HTML เนี่ยย่อมาจาก Hypertext Markup Language นะครับ ตัวประวัติของ HTML นะครับ HTML นะครับถูกพัฒนาโดยทิม ทิมเบอร์นีสลีนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ของยุโรปนะครับเขามีความคิดเนี่ย ที่จะให้นักวิทยาศาสตร์ด้วยกันนะครับในสถาบันนั้นนะครับ ส่งข้อมูลถึงกันได้อย่างสะดวกสบายนะครับและรวดเร็ว จึงคิดค้น วิธีการที่ถ่ายทอดข้อมูลเอกสารในรูปแบบของ Hypertext นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบเอกสารที่แต่ละหน้าเนี่ยมีการเชื่อมโยงกัน จากนั้นได้มีการพัฒนาเครื่องมือที่มีชื่อว่าเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ ในการอ่านข้อมูลเอกสาร Hypertext โดยมี Mosaic นะครับเป็นเว็บเบราว์เซอร์ตัวแรกนะครับ ที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมา และมีตัว HTTP เป็น Protocol ที่จะใช้ในการ สื่อสารรับส่งข้อมูล จากนั้นเอกสาร Hypertext เนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้นนะครับ ที่เรียกว่าภาษา HTML นั่นเอง ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ HTML คืออะไร HTML ย่อมาจาก Hypertext Markup Language นะครับ เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้งาน ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ หรือ WebPage ในรูปแบบของไฟล์ HTML หรือนามสกุลไฟล์ .html นั่นเอง ซึ่งมี เว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมที่ใช้แปลงตัวไฟล์เนี่ย แล้วก็แปลงตัวไฟล์ไปในส่วนของรูปแบบหน้าเว็บไซต์ ไฟล์ HTML เป็นไฟล์รหัส ASCII นะครับ ถูกบันทึก ในรูปแบบไฟล์เอกสารของ Text Field ที่สามารถถูก สร้างจากโปรแกรมไฟล์ข้อความได้นะครับ อย่างเช่น Text Editor ต่างๆ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าตัว HTML เนี่ย เอาไว้สร้างหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมครับ อ่า แต่ทีนี้ตัว HTML เนี่ยแบ่ง อ่า แท็ก แบ่งแท็กได้สองประเภทนะครับ ซึ่งคือ con container tag นะครับ ประเภท แล้วก็ m empty tag นะครับ เป็นโดยที่ container tag เนี่ยประกอบไปด้วยแท็กเปิดและแท็กปิดนะครับ เดี๋ยวนี้จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนน่าจะสงสัยแล้วนะครับว่าตัว HTML เนี่ย มันสามารถสร้างหน้าเว็บได้ยังไงนะครับ หน้าเว็บคือเอกสารที่ถูกสร้างโดยเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพื่อแสดงข้อมูลต่างๆ ที่เป็นข้อความรูปภาพและสื่อต่างๆนะครับ หรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นตัวเสียงหรือคลิปวิดีโอเนี่ยตัวหน้าเว็บไซต์เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่สร้างนะครับ ว่าเขาจะสร้างทำอะไรนะครับ สร้างเกี่ยวกับใช้ในการพูดคุย หรือว่าสร้างเพื่อการศึกษาธุรกิจต่างๆนะครับ หรือว่าสื่อบันเทิง จากที่ได้ฟังมานะครับ หน้าเว็บคือไฟล์ HTML ที่มีโครงสร้างไฟล์ตามโค้ดที่เราเขียนไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวโค้ดนะครับ มันเป็นยังไง ก่อนจะไปดูนะครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับ ตัวช่วยในการเขียน HTML สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะลองเขียน HTML ขึ้นมาเองนะครับถ้าอยากได้เป็นเขียนโค้ดเนี่ย เราจะมีตัวแนะนำก็คือตัว วี เอส Code นะครับ ที่รองรับการเขียนตัว HTML ห้า อยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่า Sublime Text ครับ แล้วว่าถ้าใครไม่เคยมีประสบการณ์ในการเขียนตัว coding มาเลยเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นตัวส่วนของ Adobe Dreamweaver นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนโค้ดเลย เราสามารถลากวางลากวางได้ แล้วก็มันก็จะสร้างตัว generate ขึ้นมาเองเลยครับ ลักษณะของคำสั่ง ลักษณะของแท็กคำสั่งนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ จะมีที่ผมบอกไปนะครับ มีตัว head header นะครับ เป็นแท็กคำสั่งเปิดนะครับ แล้วก็มี header ปิดนะครับ ในส่วนของตรงนี้ จากนั้นจะมีตัวส่วนของ body นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่ข้อมูลเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นออกมาหน้าตาไงนะครับสำหรับเว็บไซต์เรา อันนี้คือตัวอย่างแท็กนะครับ ผมจะยกตัวอย่างแท็กเป็นส่วนของแท็ก P นะครับ อันนี้เป็นจะออกมาเป็นข้อความตัวอักษรธรรมดานะครับ หรือว่า เอช หนึ่ง นะครับ จะออกมาเป็น ตัวอักษรใหญ่นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ตัว HTML เนี่ยครับ คือ ภาษา ในการเขียนเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง เราสามารถนำไปต่อยอดในการเขียนเว็บไซต์อื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาของ php นะครับ ก็ใช้พื้นฐานของ HTML เข้ามาช่วยด้วยครับ และทีนี้เนี่ยตัว HTML เนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันหน้าตาจืดๆแบบนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มเติมโดยการสีสันของมันให้ได้นะครับ โดยการใช้ตัว ซี เอส เอส ครับ ตัว ซี เอส เอส ก็จะมาช่วยเพิ่มเติมความสวยงามให้กับเว็บไซต์ของเราครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ